สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเรื่องชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ แล้วก็วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ได้เรียนรู้และศึกษาจบไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบสอง แล้วก็หน้า ห้าสิบสาม ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลือกนะคะทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ ก็ซึ่งเป็นแบบทดสอบนะคะ เกี่ยวกับที่เราได้เรียนมานะคะ เรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ แล้วก็วัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านโจทย์นะคะ แล้วก็เลือกให้ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลือกไม่เยอะนะคะ แล้วก็เป็นการวัดความรู้ของนักเรียนด้วยค่ะ สำหรับลิงก์ทบทวนนะคะ คุณครูก็จะส่งไปให้นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำหน้า ห้าสิบสอง และหน้า ห้าสิบสาม นะคะ สำหรับในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือ อ่า ในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ ในหน้าที่ สิบเก้า จนถึงหน้า สี่สิบห้า นะคะ สำหรับในเนื้อหาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัด สอง หน้านะคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูนะคะ มาทางไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์และให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ ที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของน้ำในด้านเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย กอไก่ ฝูงม้าลาย กินน้ำตามลำธาร ขอไข่ ปลาการ์ตูนแหวกว่ายในทะเล คอควาย คนพักผ่อนหย่อนใจตามน้ำตก งองู นกกระยางหาปลากินตามหนองน้ำ ข้อสองนะคะ ข้อใดเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของสัตว์ กอไก่ อาหาร ขอไข่ อากาศ คอควาย น้ำ งองู ถูกทุกข้อค่ะ นักเรียนเลือกข้อไหนก็เลือกเลยนะคะ หนึ่งข้อ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ของอาหารที่มีต่อคนและสัตว์ กอไก่ ใช้ในการหายใจ ขอไข่ ช่วยให้สัตว์สืบพันธุ์ต่อไปได้ คอควาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโต งองู ช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สาเหตุใดที่ทำให้สภาพอากาศเป็นพิษมากที่สุด กอไก่ ควันจากการเผาฟางข้าว ขอไข่ ควันไฟจากการหุงต้มอาหาร คอควาย ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม งองู ลมหายใจออกของคนและสัตว์ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ คนเราขาดปัจจัยในข้อใดจะทำให้เสียชีวิตเร็วที่สุด กอไก่ น้ำค่ะ ขอไข่ อากาศ คอควาย อาหาร งองูแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ อากาศเสียเป็นอากาศที่มีปริมาณสิ่งใดอยู่น้อยกว่าปกติ กอไก่ เขม่าวควัน ขอไข่ ฝุ่นละออง คอควาย แก๊สออกซิเจน งองู แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ อาหารในกลุ่มใดที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ กอไก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ขอไข่ ข้าว แป้ง น้ำตาล คอควาย ผักใบเขียวและผลไม้ งองู น้ำมันจากพืชและสัตว์ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่แปดนะคะ เขาบอกว่าปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์คืออะไร กอไก่ อาหาร น้ำ อากาศค่ะ ขอไข่ อาหาร น้ำ ยารักษาโรค คอควาย อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่ม งองู อาหาร อากาศ ยารักษาโรคค่ะ ต่อไปหน้าห้าสิบสามนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อใดเป็นผลกระทบจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้ กอไก่ ฝนตกตามฤดูกาล ขอไข่ สัตว์ป่าไม่มีแหล่งอาหาร คอควาย มีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เกิดขึ้น งองู มีพื้นที่ทำการเกษตรมากขึ้นค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อใดเป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติที่เหมาะสมที่สุด กอไก่ นำเป็ดมาเลี้ยงตามลำคลอง ขอไข่ ทิ้งเศษอาหารเพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์น้ำ คอควาย ปล่อยน้ำเสียลงสู่บ่อบำบัดก่อนปล่อยน้ำลงแม่น้ำ งองู ปลูกผักตบชวาตามคูคลอง เพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์น้ำค่ะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะ สัตว์ในภาพ อ่า ขอโทษค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตต่างจากแผนภาพ เขาให้แผนภาพมานะคะ คือตัวอ่อนและตัวเต็มวัยนะคะ กอไก่ หมู ขอไข่ เป็ด คอควาย แมว งองู ควาย นักเรียนลองดูนะคะ จากตัวอ่อนแล้วก็ไปตัวเต็มวัยเลย นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ข้อที่สิบสองนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ สัตว์ทุกชนิดออกลูกเป็นตัว ขอไข่สัตว์ทุกชนิดฟักออกจากไข่ คอควายสัตว์ทุกชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน งองู สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสามนะคะ ข้อใดไม่ใช่การอนุรักษ์วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ไม่ใช่การอนุรักษ์นะคะ กอไก่ไม่ล่าสัตว์เพื่ออาชีพ ขอไข่ไม่จับปลาในฤดูวางไข่ คอควายใช้แหปากกว้างในการจับปลา งองูไม่จับปลาด้วยวิธีช็อตไฟฟ้าค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสี่นะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตดังแผนภาพ เขาให้เราอะไรบ้างคะ มีไข่ ตัวเต็มวัย แล้วก็ไปตัวอ่อน ใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่า อ่า ตัวเต็มวัย ตัวอ่อนไปไข่ เขาชี้ลูกศรมาแบบนี้นักเรียนคิดว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของใคร กอไก่แมว ขอไข่ยุง คอควายผีเสื้อ งองูตั๊กแตนค่ะ ต่อไปข้อที่สิบห้านะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับมนุษย์ อ่า กอไก่โลมา ขอไข่จระเข้ คอควายเต่าทอง งองูปลากัดค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำสิบห้าข้อนี้นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ